ผู้อำนวยการโรงเรียนกันตังรัศดาศึกษาเปิดใจด้วยน้ำเสียงสั่นเครือนะครับบอกว่าไม่คาดคิดมาก่อนครับว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้น
น้ำตรงนี้จะเต็มหมดเลย แล้วก็ ฝนจะสาด หนักมากเลยนะ ฝนจะ ลม
ซึ่งตู้ทำน้ำดื่มติดตั้งมานานแล้วครับ แต่ไม่ได้ใช้งานมานานแล้วเหมือนกัน ก่อนหน้านี้เนี่ยคิดจะซ่อมแซมนะครับ เพื่อให้นักเรียนได้มีน้ำใช้ตั้งงบเอาไว้ประมาณ 100,000 บาทครับแต่พอเกิดเรื่องนี้ขึ้นก็คงไม่ซ่อมแล้ว แล้วก็จะรื้อทิ้งเลยแต่ต้องรอให้คดีความเสร็จสิ้นก่อนเพราะว่าเป็นวัตถุพยานครับ
ผมไม่เคยพบเหตุการณ์แบบนี้นะ
วันนี้ได้แต่บอกกับทางครอบครัวว่าอย่างไรบ้างนะคะผอ.คะ แต่ทาง
ก็บอกว่า ผมไม่อยากให้เกิด แต่ว่าก็เมื่อเกิดแล้วก็ต้องเดินกันต่อก็คือว่า น้องก็ยังมีพี่อยู่มเรียนม.4 ที่นี่ ก็เข้าใจว่าผมจะดูแลจนจบม.6 แล้วเมื่อคืนคุยกับท่านผอ.เกตว่า จะได้อุดหนุนสนับสนุนให้เรียนต่อป.ตรี แล้วเรื่องอะไรต่างๆอะไรที่จะดูแลได้ก็จะดูแลอย่างน้อยก็เป็นการ เยียวยาบรรเทา ไปตามสมควร
สำหรับการเยียวยานอกจากความช่วยเหลือตามหลักเกณฑ์แล้วทางผอ.ยังเตรียมจะรับพี่ชายของเด็กที่เสียชีวิตซึ่งกำลังเรียนอยู่ชั้นม.4 มาอยู่ในความดูแลนะคะโดยจะให้เรียนจนจบชั้นม.6 และพร้อมสนับสนุนไปจนจบระดับปริญญาตรีเพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์ตามสมควร ขณะที่วันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไฟฟ้ารั่วนะครับ
หารือถึงมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ซ้ำขึ้นอีกพร้อมสั่งให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการไปสำรวจ
เสียหาย ของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับ ให้ เขารู้สึกว่าโอเคว่าพื้นที่นะครับ ก็มีทั้งบุคลากร
และฝึกซ้อมป้องกันเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ะ
ครูนะครับแล้วก็
ด้านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่บอกว่า
ใน ที่พยาบาล ในเบื้องต้นนะครับ
ขณะนี้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงทั้งเรื่องสาเหตุของไฟรั่วและการเยียวยาครอบครัวเบื้องต้นโรงเรียนได้เข้าไปดูแลจัดการเรื่องงานศพมอบเงินจำนวน
การ
120,000 บาทค่าประกันอุบัติเหตุของโรงเรียน 90,000 บาทรวมถึงช่วยเหลือด้านทุนการศึกษาให้กับพี่ชายของผู้เสียชีวิตนะคะซึ่งครอบครัวยืนยันไม่ได้ติดใจเอาความและเข้าใจดีว่าเป็นอุบัติเหตุค่ะ
เครื่องทำน้ำดื่มนั้นผมขอยืนยันว่าเป็นเครื่องเก่าที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว ผมลงไปดูในพื้นที่ตรงท่อน้ำที่ต่อ PVC ระหว่าง ท่อประปาเมนหลักไปถึงเครื่องกรองก่อนเข้าเครื่อง ไม่มีท่อเชื่อมใด ๆ เลยนะครับ แต่บังเอิญไฟมันมีอยู่ตรงนั้นมันเกิดจากฝนตกหนัก แล้วก็ไฟมันย้อยใส่เบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์มันก็เลย ลงมาที่กราวพื้น เด็กก็เปียกอยู่แล้ว เนื่องจากว่าเป็นเหตุแข่งกีฬาฝนตกหนักนะครับ ก็เดินผ่านไปตรงนั้นเลยเดินช็อตเลยไฟมันจะอยู่ค้างที่กรงที่เป็นตัวขังตัวนั้นอยู่นะครับ ในส่วนตรงนั้นก็อยู่ระหว่างการสอบข้อเท็จจริงนะครับ
ส่วนทางคดีความครับตอนนี้ตำรวจรอผลการตรวจพยานหลักฐานของชุดพิสูจน์หลักฐานนะครับในเรื่องมาตรฐานการติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าครับถ้าพบว่ามีการประมาทเลินเล่อ ก็จะต้องหาผู้รับผิดชอบและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ Thai PBS ได้สำรวจโรงเรียนอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดกระบี่นะครับเคยใช้ตู้กดน้ำแบบเดียวกันนี้เหมือนกันแต่ตอนนี้เลิกใช้ไปแล้วครับก็คือโรงเรียนบ้านหนองกกนะครับจะเห็นว่าเด็กนักเรียนกดน้ำดื่มจากเครื่องทำน้ำเย็นที่ทางโรงเรียนปรับเปลี่ยนให้มีความปลอดภัยมากขึ้น ซึ่งทางโรงเรียนเนี่ยก็ถอดปลั๊กไฟออกนะครับเพราะกลัวว่าจะเป็นอันตรายกับเด็กด้านรักษาราชการผอ.โรงเรียนบ้านหนองกกบอกว่าที่ผ่านมาครับทางโรงเรียนได้รับเครื่องทำน้ำเย็นไว้สำหรับให้บุคลากรทางการศึกษาแล้วก็นักเรียนได้ดื่มกินแต่พอพบว่าภายในอาคารไม่ได้วางระบบสายดินรองรับเอาไว้ก็เลยไม่เสียบปลั๊กไฟเพราะกลัวว่าจะเป็นอันตรายครับ